สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ครั้งนี้คงเป็นการ เท้าความก่อนว่านะครับ ก็ตอนนี้คือเปลี่ยนคอมใหม่แล้วครับ แล้วคือพวก เซิร์ฟกับ save เก่าๆ ซิมเก่าๆ ที่เคยสร้างไว้ในคอมเก่าๆ มาหลายปี สามสี่ ปี ตั้งแต่แบบเปิดช่องมาก็คือ ก็อยู่ที่คอมเก่าเลยครับ ก็ไม่ได้คือย้ายมาบ้างส่วนหนึ่งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าเริ่มใหม่ ดีกว่านะครับ ก็ คือ อ่า เริ่มใหม่แล้วจะเล่นยังไง ก็อาจจะ คือเลิกอาจจะยังคือโอมเนี่ยมันยังมีภาคเสริมไม่ครบทุกภาคนะฮะ หลายหลายคนคือคงไปเล่นภาคใหม่กัน <laughs> เล่นภาคใหม่กันเยอะแล้วว่าอยากเล่นเหมือนกันแต่ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ แต่ว่าเออเราว่าเราก็มีภาคเสริมหลายภาคอยู่ แต่แค่บางภาคอ่ะก็ยัง เล่นได้แบบว่า เออไม่แบบทั่วถึงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออมาทยอย เปิดซีรีส์แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไปพยายามที่จะเล่น ให้ทั่วถึงทุกภาคที่เคยซื้อมา <laughs> โอเควันนี้เราจะเริ่มชีวิตใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ตรงนี้จะยาวยาวนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกเนาะ <laughs> โอเควันนี้ เริ่มเกมใหม่กันเลย วันนี้แบบยังไม่เคยแบบลองสร้างแบบ story mode เลย เดี๋ยวลองดู เปิดด้วยคำถามง่ายๆก่อนละกัน ฉันอยู่ในวัยไหน วัยหนุ่มสาวจ้า ในช่วงเย็นแต่ละวันฉันเพลิดเพลินกับ
Hmm.
การวางแผนก้าวต่อไปในชีวิตของฉัน
Oh,
ฉันมองว่าคอมพิวเตอร์นั้นเป็น
Wahalike. Huh.
เอ่อ แหล่งความรู้ วิธีผ่อนคลายที่สุดคือการ
Jauna. <laughs>
นวดดีๆ
No.
ฉันแสดงท่าทีอย่างไร
Thinaya.
ท่ามกลางผู้คน
Oh, Boyo.
อ่า ฉันชอบเยือน ฉันชอบเยือนสวนสาธารณะไป อ่า ออกรับอากาศสดชื่น สิ่งที่
Oh, Flina Bali.
ดีที่สุด ของการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงคือ
Ha.
สิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงคือ อ่า อันนี้ เราเลือกอันนี้
Ooh, ooh.
คือ อันนี้ก็เลือกไปแบบตามที่เราเอออยากเลือกนะครับ โอเค แนวทางใดที่ฉันยึดถือปฏิบัติกับ งานของตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่นำสู่ความสำเร็จทำสมาธิคือวิธีผ่อนคลายให้นะ
Huh, Warba Taranga.
การทำผู้อื่นเป็นเหยื่อ
Oh,
มีคุณค่าได้ด้วยตัวฉันเอง
Flazzle.
เออ
Ha ha. Bosharb.
หรอ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันเลือกเพศ ปรับปรุงรูปลักษณ์ เต็มที่ได้เลยนะ อ๋อ <laughs> อ๋อ อันนี้คือมันจะสุ่ม อันนี้ให้เหรอ สุ่มแบบว่ายังไง เขาเรียกว่ายังไงอะ สุ่มลักษณะนิสัยให้จาก
Oh.
คำถามที่เขาตั้งเหรอ อันนี้ <laughs> เพิ่งลองเล่นเว้ย จริงๆมันอัปเดตมานานแล้วนี่หว่า เออ นี่เห็นไหม เกมอะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ว่า เออ เรายังไม่เคยเล่น <laughs> เราเล่นแต่ว่าเล่นข้ามๆไปอะไรเงี้ย ไม่ได้เล่นในส่วนนี้เว้ย เออ จะพยายามแบบลองเล่นทุกส่วนที่แบบยังไม่เคยเล่น เรื่องราว โอเค วันนี้คือจะจะจะประสงค์ในครั้งนี้จะเล่นซิมตัวผู้หญิงเว้ย เออ อีโอ้โห เปลือกตาแซ่บเวอร์
Ah.
อืมเอาฟูฮูอ่าเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนแล้วกัน ชื่ออะตั้งชื่อให้ว่าแม แมรี่ แมรี่เจน เซลเลอร์ เซล เลอร์ ขายอย่างงี้ป่ะ เออ เซลเลอร์เขียนอย่างงี้ป่ะ โอเค ช่างมันเถอะ <laughs> มาแต่งหน้าแต่งตาของคุณแมรี่เจนกันก่อน คุณแมรี่เจนอะโกนหัวก่อน โกนหัวก่อน
Ah.
สีอยากแทนๆนะ สีผิว แทนๆ ประมาณนี้ เออ คำนี้ก็เก๋นะ อืม เออ จมูก จมูก นิดจมูกหน่อย เดี๋ยวแบบว่าตัดภาพไปตอนที่แต่งซิมเสร็จดีกว่า เพราะว่าบางทีแบบแต่งซิมก็อาจจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็แบบ นู่นนี่นู่นนี่นั่นอะไรมากมายบนเว่นเวอร์นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวคลิปมันจะมากมายเกินไปนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่แต่งเสร็จแล้วกันเนาะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวแบบแต่ละชุดกันดีกว่า อันนี้เป็นชุดแบบอะไรอะชุดน้ำร้อนเออ ชุดสบายๆนะครับ นี่ชุดทางการอ่าดูดีขึ้นมาหน่อย ชุดออกกำลังกาย แต่เออหน้าเราก็ยังต้องเต็มนะครับ
Hmm.
<laughs> ชุดนอนอ่าเต็มกว่าหน้าเมื่อกี้อีก <laughs> ชุดเอ่อปาร์ตี้เออชุดปาร์ตี้นี่รู้สึกว่าน่าจะขาดเครื่องประดับ เราจะแบบเออปาร์ตี้แบบเก๋ๆอย่างงี้
Hmm.
เข้าปะวะเออทุกอย่าง everything can match แหละ <laughs> ต่อไปเรือเป็นไงเมคอัพตอนชุดว่ายน้ำนี่เออชุดหน้าร้อน
Mhm.
ชุดหน้าหนาวเดี๋ยวเราจะแบบปรับหุ่นก่อนให้แบบว่าน้องแบบเจแมรี่เจนนี่คือแบบว่า slender แมรี่เจนเซลเลอร์โอเค อึมหน่อยอึมหน่อยเออนี่โอเค หุ่นโอ้ยเพียวเวอร์มาเริ่มเล่นกันเลย
Mm.
บ้านเซเลอร์ไม่ใช่เซเลอร์มูนนะ บ้านเซเลอร์เอาเลือกฤดูที่ต้องการ
Ah.
เอาฤดูใบไม้ผลิหวัดดีจ้าอ้าวเรามา อยู่บ้านไหนดี เรามีงบสองหมื่นบาท เราอยู่บ้าน นี่โอ้ยบ้านเดียวกับที่ว่า <laughs> บ้านเดียวกับที่เล่นไอ้นั่นเลยใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้สึกว่าบ้านเดียวกับที่เล่นไอ้แฮร์รี่แฮนซัมอะไรน่ะ อยู่หลังนี้หรือเปล่าวะ เออเราอยู่หลังนี้ก็ได้ นี่คือจุดประสงค์ของซีรีส์รอบนี้ก็คือว่ากะว่าจะพยายามไม่ใช้สูตรไม่ใช่อะไร เออ เล่นแบบ normal normal เลยจริงๆแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างงี้ เออ เหมือนตอนที่เรายังไม่รู้จักว่าสูตรคืออะไร <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อเราอาจจะให้แมรี่อ่ะเป็นแบบเหมือนแม่ค้าขายของเว้ย เราจะ โอ้ เสียงเกมดังมาก อ้าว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 หูจะแตกหูจะแตกแล้วอ้าวอ้าวหูจะแตก ไหนวะอืมเพลงกลางๆหน่อย เสียงหลักกลางๆหน่อย เสียงพูดก็กลางๆหน่อย เอฟเฟกต์กลางๆหน่อย ยู ไอ ยู ไอ คืออะไรอ่ะฮะทุกอย่างกลางๆหมดเพราะเมื่อกี้คือหูจะระเบิด นี่ แมรี่เจน อ่า ตอนนี้เราอยู่เงินอยู่ประมาณ หกพัน บาท อ้าว อ๋อ มันมีสุ่มอันนี้มาให้ด้วยเหรอ เอาชงอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แก้ไขได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้อยากลองเฉยๆแต่เราอยากให้แมรี่เจนแบบเป็นแม่ค้าแล้วก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ำ เอาไงดีล่ะ ทำไงดีล่ะ ทำยังไงดีอ่ะ อุ้ย ต้นไม้ตาย อ๋อ ไม่ใช่ เป็นฤดูมันหรือเปล่า ใบไม้ผลิ เอา ทำยังไงดี ลาออกจากงานได้ไหม หัวโจก ตอนนี้เราก็ว่างงานแล้ว มัน <laughs> เป็นเรื่องที่ดีนะ ว่างงานเลยเหรอ แล้วก็เราจะทำยังไงดี เราจะไปทำตามที่เราเป็นจุดประสงค์ไว้ว่าเราจะแบบว่าเก็บเงิน แล้วก็เราจะเปิดร้านค้าเว้ย แบบ เออ เป็นร้านค้าของน้องแมรี่เจน อาจจะตั้งชื่อ เออ ตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า แมรี่เจน ขายทุกอย่างนะครับ เราจะทำให้น้องเป็นแม่ค้าอันดับหนึ่งของเมืองซิมนะครับ <laughs> แม่ค้าออนไลน์เบอร์หนึ่งของประเทศซิมซิตี้ อืม ตอนแรกเราน่าจะสามารถ อ่า ตอนนี้เราจะหาแบบทำของกระจุกกระจิกไปหาขายตามแบบเมืองดีกว่านะครับ อ่า ขายอะไรดีล่ะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวนะ จะหาไอ้แท่น แท่น แท่นช่างไม้อะ แท่นช่างไม้อยู่ไหนอะ นี่ แท่นช่างไม้ แล้วก็เหมือนแท่นวางของขาย แท่นวางของขายมันอยู่ตรงไหนอ่ะ แท่นวางของขายเขาเรียกว่าอะไรวะ โต๊ะวางของขายที่ว่ามันจะเอาโต๊ะขึ้นมาวางของขายได้ เดี๋ยวดูที่ อ่า ดูที่อันนี้ ดูที่อันนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ภาค City Living โต๊ะขายของ อยู่ไหนวะ โต๊ะขายของ โต๊ะขายของ ทำไมยังไม่เจอล่ะ ตาเซอร์เหรอ ไหนวะ ไหนอะ ไม่เจอเลยอะอ๋อนี่นี่ตัวนี้ปะเออ เราจะแบบเออหาของไปขายแล้วก็หอบไปขาย มันเก็บเข้ากระเป๋าได้ปะนี่มันเก็บเข้ากระเป๋าได้ แต่ว่าคือนี่คิดว่าถ้าแบบว่าแบบหาของไปขายอย่างนี้มันคงแบบไม่ได้เงิน <laughs> ได้เงินยากมากเราจะให้แบบนางทำเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ควบคู่ไปด้วยเออ ยุคสมัยเนี้ยเนาะเอออาชีพเดียวคงไม่พอจริงๆอะ <laughs> เออ ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์มันทำงานอยู่บ้านใช่ไหมเออนายทำงานอิสระ แล้วเราเราทำยังไงเอ่ยมันเลือกบริษัทตัวแทนได้เหรอ ทำไง ทำไงอ่ะ ไม่เคยเล่นเห็นไหมมันมีหลายๆอย่างนะที่ว่า คือมันมีแต่มันไม่เคยเล่นนะ เออเป็นไง คือ <laughs> โอเค Electronic Artist เราเป็นศิลปินเออศิลปินอิสระก็ได้ เรามีเลือกงานเหรอ อ่าต้องการ Concept Artist อืม เขาทำยังไงอ่ะ ต้องมีนั่นว่ากระดานอันนั้นว่ากระดานมันเขาเรียกว่าอะไรกระดานอะไร กระดาน กระดานเหมือนของอันนั้นอะ ของอ่า อ่าอะไรอ่ะของฟรีแลนซ์ที่เขาแบบเออวาดรูปสเก็ตรูปอะไรน่ะ เคยเห็นอยู่แล้วอยู่ไหนวะ ไหนวะ กระดานอยู่ไหนวะ กระดานอยู่ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ นี่ป่ะเออ sketch pad ดิจิตอลเก็บไว้ โอ้ยแป๊บเดียวก็เงินเหลือสี่พันกว่าบาทแล้วอ่ะ นี่ นี่เดี๋ยวเรามา สร้างประติมากรรมแล้วก็เราจะ ไปหาขายของในใจกลางเมืองนะครับ นี่ อ่า อ่าตรงนี้นะเอออ่ะโป๊กโป๊กอ่ะโขกไปโขกไปอ่ะโขกไปโขกไปซ้ายไปซ้ายไปเออเออ
Larafa.
อ้าวโขกอีกโขกอีกอ้าว อ้าวเพื่อนบ้านมาหา เพื่อนบ้านมาหามาหา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนบ้านรอแป๊บก่อนรอแป๊บก่อนขอแบบเออขอแบบหางานเออไม่ใช่ขอแบบสร้างประติมากรรมแบบจะไปขายของเว้ย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเร่งเวลาให้เพื่อนมารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะหารอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง อ้าวโคโคอ้าวโคอ้าวรีบโคต่อไปอ้าวอ้าวอ้าวโคไปโคไปโคไปเออเออเออ โคอ้าวโคโคอ้าว อ้าวโป๊กโป๊กอ้าวโป๊กโป๊กอ้าวได้แล้วอ่า อ่าเดี๋ยวไปทักทายเพื่อนบ้านก่อน สวัสดีจ้าคนเพื่อนบ้านชวนเพื่อนบ้านเข้ามา เพื่อนบ้านอยู่ไหนเพื่อนบ้านอ้าว สวัสดีจ้าเพื่อนบ้านอ้าวไว้ข้างหน้าแล้วกันอ้าว
Dabishi Slego?
อะไรอะรอนิดรอหน่อยเองแป๊บเดียวคนเราก็ต้องทำมาหากินเนาะเธอไม่เข้าใจกันบ้างเลยเหรอ อ่าแต่ว่าอันนี้อ๋อ เธอโอ๊ยเธอเกลียดขี้หน้าเราแล้วเหรอเราขอโทษ เราต้องทำมาหากินจริงๆเอา อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เอามาให้กูเหรอ <laughs> เค้กผลไม้อะไม่ได้เอามาให้เหรอโอ้โห ไอ้ทาวิสบอกว่าเออมึงให้กูรอนานกูแดกเองก็ได้ อืมเราขอโทษทาวิส เราเดี๋ยวทำความรู้จัก ให้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันดีกว่า เรา พูดคุยถามเรื่องอาชีพ เฮ้ยสวัสดีทาวิส
Exenoy Zons?
ทำอาชีพอะไรหรอ
Wasusa!
ทาวิสเป็นฝ่ายประกายประกาย <laughs> ฝ่ายประกันคุณภาพอยู่ที่ ที่ไหนอะไม่ได้บอกอะเออ อ้าว เออมาแดกแล้วก็เก็บให้ <laughs> มาแดกแล้วก็ให้เอาจานมาให้กูเก็บเนาะทาวิสเนาะเออเก็บกวาดก็ได้ ขอโทษที่ให้เธอรอนาน <laughs> ทำไมแบบว่าเออตลกกว่าท่าล้างจานมันอะ ทาวิส อืมต่อไปเราฉันว่าเราเริ่มรับงานก่อนดีกว่ารับงานฟรีแลนซ์ รับงานฟรีแลนซ์อืม ยังไงมาเล่นยังไงไม่เคยเล่นอะไรที่ฟรีแลนซ์อะ ศึกษารูปภาพอ้างอิง แล้วก็ วาดภาพเหมือนบนสเก็ตแพด แล้วก็ ภาพเหมือนได้รับการอนุมัติ ศึกษารูปภาพอยู่ในหมวด ใช้คอมพิวเตอร์ศึกษาอุ้ยต้องซื้อคอมพิวเตอร์ด้วย ซื้อคอมพิวเตอร์ด้วย ตังก็จะหมดแล้ว ชีวิตมันลำบากอย่างนี้นี่เอง Oh my god เก้าอี้เอาไม่ต้องแพงมากก็ได้ แต่มันต้องดูดีไว้ก่อนเว้ย จริงๆ คอมพิวเตอร์เอา นี่ไว้ก่อนแล้วกัน เรายังใช้แพงไม่ได้ ไม่ค่อยมีตังค์ เดี๋ยวแบบว่า เราแบบมีตังค์เมื่อไหร่จะใช้แต่ของแพงๆเลย ศึกษารูปภาพอ้างอิงก่อน ศึกษา ศึกษา อ่า ศึกษาหาความรู้ อ่า แตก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 กำหนดส่งคือวัน วันพุธเลย เออกำหนดส่งต้องวันพุธ อะไรอ่ะ เงินทุนของคุณดูน้อยนิด อ๋อ มันมาจากอันนี้เปล่าที่ว่าเราแบบเราสร้างจากเรื่องราวนี้หรอ มันเลยแบบให้เงินเพิ่มหรอ โอเค หูได้เงินเพิ่มมาแล้ว เอาไงดีวะ อันนี้มันพอเปิดร้านขายได้ปะวะ โอเค งั้นเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกัน เดี๋ยวลอง จะไปสร้างร้านค้า เงินทุนมาพอมันห้าหมื่นน่าจะพออยู่มั้ง เออ เราจะสร้างร้านค้า อาจจะสร้างได้ว้าเป็นไงเรา เราแบบสานฝันได้รวดเร็วเหลือเกินนะครับ โอเค เรา part นี้ก็คงต้องจบแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นห่วงนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ